บัตเตอร์เค้กถือเป็นเมนูเบเกอรี่ยอดฮิตที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ด้วยเนื้อสัมผัสแน่นแต่ยังคงความนุ่มละมุนลิ้นและมีความหอมมอบวนของเนยชัดเจน ทำให้กลายเป็นขนมเมนูโปรดของหลายๆคน ในปัจจุบันมีการพัฒนาสูตรและรสชาติต่างๆให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค เพิ่มความอร่อยแบบไม่ซ้ำจำเจและดีต่อสุขภาพเช่นบัตเตอร์เค้กสูตรคีโต้และบัตเตอร์เค้กสูตรหวานน้อยเป็นต้น ในวันนี้เราจะมาบอกต่อเคล็ดลับวิธีการเลือกบัตเตอร์เค้กและ 10 อันดับบัตเตอร์เค้กที่เราคัดสรรความอร่อยถูกหลักอนามัยและราคาสุดคุ้มสบายกระเป๋ามาเป็นแนวทางให้ทุกคนได้พิจารณาก่อนเลือกซื้อ ทั้งจากยี่ห้อกาโตเฮา S และ P Maruto Seika กูเก่งเบเกอรี่หรือเคโตพลัส นอกจากนี้เรายังมีวิธีการทำบัตเตอร์เค้กด้วยไม่อบลมร้อนแบบง่ายๆสำหรับทำเองที่บ้านมาฝากกันอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือบัตเตอร์เค้ก S และ P บัตเตอร์เค้กเป็นหนึ่งในขนมยอดนิยมของร้าน S และ P เนื่องจากมีเนื้อสัมผัสนุ่มหวานกำลังดีและราคาไม่แพงซึ่งมีให้คุณเลือกทั้งแบบทำสดอบใหม่หรือแบบแช่แข็งที่ยังคงความนุ่มและมีกลิ่นหอมอ่อนๆมาพร้อม4รสชาติได้แก่ช็อกโกแลตเนยสดมาเบิลและชาเขียวถึงแม้แบบแช่แข็งจะมีส่วนผสมของกลิ่นสังเคราะห์และสารช่วยให้ฟูแต่ยังคงทานได้อย่างปลอดภัยเพราะมีการรับรองมาตรฐานอย.และฮาลาล อย่างไรก็ตามบัตเตอร์เค้กแบบกล่องแช่แข็งมีปริมาณแคลอรี่สูง เราขอแนะนำให้แบ่งทาน 6 ครั้งค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 ในรายการของเราคือบัตเตอร์เค้ก Maruto Seika หากคุณอยากลิ้มลองความอร่อยของบัตเตอร์เค้กสไตล์ญี่ปุ่น บัตเตอร์เค้กหรือที่เรียกว่าคาสเทลล่าเค้กแบรนด์ Maruto Seika จากจังหวัดนางาซากิที่มีจำหน่ายในร้านดองกี้นั้นตอบโจทย์ค่ะด้วยวิธีการผลิตและรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ด้วยการผสานความอร่อยของน้ำผึ้งทำให้คุณได้ทานเนื้อเค้กสุดนุ่มฟูหวานฉ่ำและมีกลิ่นหอมอ่อนๆโดย 1 ถุงประกอบด้วย 6 ชิ้นหนาขนาดพอดีคำ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีการแต่งสีสังเคราะห์แต่ยังได้รับรองความสะอาดและปลอดภัยจากอย.ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือบัตเตอร์เค้กกาโตเฮาส์ กาโตเฮาส์เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องเบเกอรี่ ซึ่งบัตเตอร์เค้กของทางร้านมีความนุ่มละมุน รสชาติกลมกล่อมและชิ้นหนาไม่ว่าจะพกไปทานเสริมพลังงานยามบ่ายหรือจิบทานคู่กับเครื่องดื่มแก้วโปรดในยามเช้า ก็ล้วนทำให้คุณได้ทานอย่างสุดฟินเต็มๆคำนอกจากจะหมดกังวลเรื่องสารแต่งเติมต่างๆ เช่นสารกันบูดสารกันเชื้อราหรือสีสังเคราะห์แล้วยังได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตและโรงงานจาก GMP นอกจากนี้ทางร้านยังอบใหม่ตามออเดอร์อีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือบัตเตอร์เค้ก Krukaebakery บัตเตอร์เค้กจากร้าน Krukaebakery เป็นหนึ่งในบัตเตอร์เค้กที่มีราคาสบายกระเป๋า แต่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพและความอร่อยโดยมีให้เลือก 3 รสชาติเช่นเนยสดมาเบิลและช็อกโกแลตมาพร้อมเนื้อนุ่มละเอียดไม่ร่วน หอมกรุ่นกลิ่นเนยและรสชาติหวานฉ่ำที่ไม่เลี่ยนเกินไป อย่างไรก็ตามเนื่องจากไม่มีส่วนผสมของมาการีนและวัตถุกันเสีย ทางร้านแนะนำให้เพิ่มความอร่อยกลมกล่อมด้วยการแช่เย็น ซึ่งจะเพิ่มความนุ่มและหนึบหนับให้กับบัตเตอร์เค้กได้ดี พร้อมทั้งยืดอายุการเก็บรักษาได้นาน 14 วันค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือบัตเตอร์เค้กคีโต้ Krapom สำหรับใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักและมองหาขนมแก้ความหิว เราขอแนะนำบัตเตอร์เค้กสูตรคีโต้ที่มีขนาดเล็กพอดีคำและราคาสบายกระเป๋า ทำให้คุณสามารถทานได้อย่างไม่ต้องกลัวอ้วน โดยมีปริมาณแคลอรี่ 38.07 แคลอรี่ ซึ่งให้สารอาหารโปรตีน 1.93 กรัม ไขมัน 5.55 กรัม และคาร์โบไฮเดรต 1.18 กรัม มาพร้อมส่วนผสมของอัลมอนด์ เนยสด อิริทริทอล ไข่ เกลือชมพู ผงฟู และกลิ่นวานิลาที่สำคัญยังทำสดและอบใหม่วันต่อวันตามออเดอร์ ทำให้คุณหมดกังวลเรื่องสินค้าค้างคืนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือบัตเตอร์เค้กคีโต้ Keto Plus สายสุขภาพที่ชื่นชอบขนมหวานจะต้องถูกใจกับบัตเตอร์เค้กสูตรคีโต้จากร้าน Keto Plus ซึ่งนอกจากจะมีส่วนผสมของอัลมอนด์บดละเอียดแทนแป้ง ไข่ไก่สด เนยแท้ เกลือฮิมาลัยและน้ำมันมะกอกรวมถึงได้รับความหวานจากหญ้าหวานและหล่อฮังก๊วยแล้ว ยังปราศจากสารเติมแต่งต่างๆและสารกันเสียโดยมีปริมาณ 316 แคลอรี่ คาร์บ 2 กรัม ไขมัน 28.4 กรัม และโปรตีน 11.3 กรัม นอกจากนี้หากทานไม่หมดยังสามารถเก็บรักษาในตู้เย็นได้ 7-14 วัน ซึ่งทางร้านแนะนำให้นำมาอุ่นร้อนก่อนทาน เพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ บัตเตอร์เค้กกูเก่งเบเกอรี่ บัตเตอร์เค้กจากแบรนด์กูเก่งเบเกอรี่เป็นหนึ่งในของโอท็อปของพัทยา มาพร้อม 5 รสชาติความอร่อยได้แก่รสดั้งเดิม รสดั้งเดิมที่มีน้ำตาลน้อยลง 20% รสกาแฟพรีเมียม รสดัตช์ช็อกโกแลต และรสใบเตย ซึ่งล้วนมีส่วนผสมของเนยแท้และนมจากประเทศนิวซีแลนด์ พร้อมผ่านการบ่ม 2 วันทำให้คุณได้ลิ้มรสความหวานความหอมและความมันสุดๆ อย่างไรก็ตามทางร้านไม่ได้ใส่ส่วนผสมของสารกันบูด ดังนั้นเมื่อได้รับสินค้าแล้วเราขอแนะนำให้แช่เก็บรักษาในตู้เย็นทันทีค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ บัตเตอร์เค้ก TIPP Butter Cake ร้าน TIPP Butter Cake มาพร้อมบัตเตอร์เค้ก 3 สูตรให้เลือกสรรไม่ว่าจะสูตรดั้งเดิม low oil และสูตรพรีเมียมที่ไร้ไขมันพืช ซึ่งปราศจากส่วนผสมของสารกันบูด สีและกลิ่นสังเคราะห์โดยประกอบด้วย 4 รสชาติได้แก่วานิลา มาเบิล ช็อกโกแลต รวมถึงช็อกโกแลตผสมเนยวานิลาที่ล้วนแต่มีเนื้อนุ่มละมุนเนียนละเอียดและละลายในปาก นอกจากนี้ยังสามารถเก็บรักษาในตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 7-10 วันและช่องฟรีซ 1 เดือนรับรองว่ายิ่งแช่เย็นยิ่งฟินค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือบัตเตอร์เค้ก Meowpopandbake บัตเตอร์เค้กจากร้าน Meowpopandbake มี2รสชาติได้แก่รสดั้งเดิมที่มีเนื้อเนียนนุ่มสุดละมุน ส่วน two-tone เป็นรสช็อกโกแลตผสานกับรสเนยสดดั้งเดิม ทำให้ได้2ความอร่อยในกล่องเดียว ซึ่งทั้งสองรสชาติไม่มีส่วนผสมของเนยขาว มาการีน และกลิ่นสังเคราะห์ทำให้เข้าถึงความหอมของเนยได้ดี อีกทั้งยังทานคู่กับเครื่องดื่มได้หลากหลาย ไม่ว่าจะชา กาแฟ นมหรือโกโก้ นอกจากนี้ยังมีอายุการเก็บรักษาในตู้เย็นช่องธรรมดานาน 10-15 วัน และแช่แข็งในช่องฟรีซได้ 1 เดือนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ บัตเตอร์เค้ก Bittersweet บัตเตอร์เค้กจากร้าน Bittersweet มาพร้อมสูตรหวานน้อยที่ลดน้ำตาลลง 30% ที่ยังคงหอมกรุ่นเนยและมีเนื้อนุ่มละมุน ซึ่งมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยต่อสุขภาพ เพราะไม่มีส่วนผสมของมาการีน วัตถุกันเสีย สารให้กลิ่นและสีสังเคราะห์ อีกทั้งยังมีให้คุณลิ้มลองถึง 3 รสชาติตามความชื่นชอบได้แก่ดั้งเดิมช็อกโกแลตและกาแฟไม่ว่าจะทานเปล่าๆหรือทานคู่กับเครื่องดื่มไอศกรีมรวมไปถึงวิปปิ้งครีมก็ล้วนอร่อยลงตัว โดยสามารถเก็บรักษาในตู้เย็นช่องธรรมดาได้นาน 7 วันค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด